สวัสดีครับ เรามาฝึกทำข้อสอบเคมีกันครับ โจทย์ถามว่าพิจารณาสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุสมมุติต่อไปนี้ ข้อใดถูกต้อง สัญลักษณ์นิวเคลียร์ที่กำหนดให้ได้แก่ธาตุ A B C D และ E ครับกอไก่ B และ C เป็นไอโซโทปกัน ไอโซโทปคือธาตุชนิดเดียวกันครับ ที่มีเลขมวลต่างกัน ถ้าจะเป็นชนิดเดียวกันได้ เลขอะตอมจะต้องเท่ากัน แต่ B และ C มีเลขอะตอม 6 และ 7 ครับ ซึ่งเลขอะตอมไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงผิดนิยามของคำว่าไอโซโทปกอไก่ผิดครับขอไข่ C และ D มีจำนวนนิวตรอนเท่ากันธาตุที่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน จะเรียกว่าเป็นไอโซโทนซึ่งกันและกัน วิธีการหานิวตรอนหาได้จากการเอาเลขมวลลบด้วยเลขอะตอม ถ้า C มีเลขมวล 14 ลบด้วยเลขอะตอมคือ 7 ดังนั้นธาตุ C มีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ 7 ครับ ส่วนธาตุ D มีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ 8 ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว C และ D มีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากันครับ ผิดคอควาย D และ E มีจำนวนโปรตอนเท่ากันหรือไม่ เราสามารถพิจารณาจำนวนโปรตอนได้จากเลขอะตอม สังเกตว่า D มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ 7 E มีจำนวนโปรตอนเท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นแล้วข้อคอควายผิดครับ งองู อะตอมของ A และ B มีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน การพิจารณาถึงจำนวนอิเล็กตรอนครับ เราต้องสังเกตได้จากเลขอะตอมครับ ถ้าธาตุนั้นเป็นกลางทางไฟฟ้า หมายถึงธาตุนั้นไม่มีประจุบวกหรือไม่มีประจุลบ เราสามารถหาจำนวนอิเล็กตรอนได้จากเลขอะตอมครับ สังเกตว่าตอนนี้ธาตุ A และธาตุ B เป็นกลางทางไฟฟ้า เพราะไม่ได้เป็นประจุบวกหรือประจุลบ ดังนั้นแล้วจำนวนอิเล็กตรอนจะเท่ากับจำนวนเลขอะตอมครับ ซึ่งนั่นก็คือเท่ากับ 6 นั่นเองครับ งองูจึงถูกต้องครับ ข้อนี้เราจะตอบข้ององูครับ ส่วนจอจานผิดตรงไหน C มีมวลอะตอมมากกว่า A ครับ C มีมวลอะตอมเท่ากับ 14 ส่วน A มีมวลอะตอมเท่ากับ 13 ถูกต้องครับ แต่เหตุผลที่เขาให้เพราะว่า C มีจำนวนนิวตรอนมากกว่า จำนวนนิวตรอนของ C เท่ากับ 7 ครับ ส่วนจำนวนนิวตรอนของ A นั้นก็เท่ากับ 7 ครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ C มีมวลอะตอมมากกว่า A นั้น ไม่ใช่เพราะว่า C มีจำนวนนิวตรอนมากกว่า A ครับ แต่เป็นเพราะว่า C นั้นมีจำนวนโปรตอนมากกว่า A ครับ เพราะว่ามวลอะตอมนั้นเกิดมาจากการรวมตัวกันของ 2 อนุภาคได้แก่โปรตอนและนิวตรอนครับ ฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้ององูนะครับ